สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2566 เราจะมาติดตามกรณีศึกษานะครับสำหรับสวนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอ มะขามนะครับจังหวัดจันทบุรี สวนทุเรียนแห่งนี้นะครับมีขนาดปานกลางนะครับใหญ่พอสมควรนะครับอายุอยู่ประมาณ 7-8 ปีนะครับแล้วก็ มีกรณีศึกษานะครับปีที่แล้วเกิดปัญหาในเรื่องของไฟทอปธอร่ากับฟิวซาเรียมปริมาณที่ เยอะมากนะครับเกิน 70-80% นะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ ทำให้ผลผลิตปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะประสบปัญหานะครับ ลักษณะของที่ตรงนี้นะครับเป็นดินลูกรังนะครับลักษณะความ slope ค่อนข้างที่จะสูงนะครับนี่เปอร์เซ็นต์ องศาในการที่จะ slope น้ำไหลได้ดีนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหานะครับเราก็มาวิเคราะห์ได้เป็นข้อๆนะครับท่านผู้ชม ข้อแรกเลยนะครับ ปีที่แล้วแปลงนี้ให้ ลูกดกนะครับให้ลูกดกเกินไปนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ในการดึงเอาพลังงานที่อยู่ในลำต้นนะครับและธาตุบางตัวนะครับที่เอาไปสร้างน้ำตาลสร้างผลนะครับ ทำให้เกิดการเสียพลังงานไปนะครับ ข้อที่2นะครับระยะเวลาในการเก็บนะครับยืดระยะเวลาการเก็บออกไปเพราะว่ารอระยะเวลาราคากับรอคนตัดนะครับ มันก็ทำให้เกิดการดึงเอาพลังงานที่อยู่ในลำต้นนะครับเอาไปใช้ประโยชน์เยอะนะครับเมื่อใช้ประโยชน์นานก็จะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ และธาตุบางตัวสูญเสียไปนะครับการที่จะทำให้เขาฟื้นตัวมันถึงมีปัญหานะครับ ข้อที่3นะครับหญ้านะครับลักษณะของการ ไม่เข้าใจในเรื่องของการ ตัดหญ้าหรือใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าในช่วง เราต้องรู้จักก่อนนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ดินมันโปร่งนะครับถ้าช่วงเข้าฤดูฝนนะครับควรที่จะพ่นยาฆ่าหญ้าให้มัน เปื่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้รากของหญ้ามัน ตายนะครับเปื่อยไปแล้วก็มีรูระบายนะครับทำให้ พื้นผิวที่ติดอยู่กับ พื้นดินนะครับมีความโปร่งนะครับเวลาฝนตกชุกโดยเฉพาะในเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับฝนตกชุกตลอดฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน หลายคืนนะครับทำให้น้ำมันไม่ระบายนะครับ อันนี้คือส่วนสำคัญเลยนะครับการไม่เข้าใจในเรื่องของหญ้านะครับ ข้อที่2เนี่ย หญ้าพอเข้าฤดูแล้งนะครับแล้วก็ตัดหรือปล่อยไว้ได้นะครับเพื่อที่จะให้คุมหน้าดินเอาไว้ป้องกันแสงอุลตราไวโอเลตที่จะไปกระทบต่อ หน้าดินนะครับต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินนะครับไม่ว่าจะเป็น ไส้เดือนเชื้อราแบคทีเรียยีสต์ต่างๆนะครับ ข้อที่4นะครับก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เมื่อเราไว้ให้ลูกดกนะครับลูกเยอะนะครับสิ่งที่จำเป็นจะต้องบำรุงก็คือปุ๋ยเคมีนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปเยอะนะครับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นก็คือ ฟอสฟอรัสมันไม่ละลายในน้ำนะครับมันขึ้นเฉพาะตัวไนโตรเจนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันจับวัตถุกันนะครับการดึงเอาตัวแร่ธาตุปลีกย่อยนะครับ ขึ้นได้ไม่ดีนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การใช้สารเคมีนะครับการใช้สารเคมีปริมาณที่เยอะนะครับสิ่งที่ทำให้เกิด เวลาทุเรียนติดลูกนะครับการใช้สารเคมีปริมาณที่เยอะมันจะทำลายตัวสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบพื้นที่นะครับทำให้เกิดสูญเสียระบบนิเวศไป การดึงไปใช้ประโยชน์ของตัวแร่ธาตุก็จะน้อยนะครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ สิ่งที่ ทุเรียนเกิดก็คือ1นะครับสังเคราะห์แสงไม่ดีสเตรสดึงอาหารขึ้นไม่ได้นะครับป่วย ท่อน้ำท่ออาหารแตกนะครับ เซลลูโลสเริ่ม มีแตกอยู่บริเวณพื้นที่ลำต้นกิ่งก้านต่างๆนะครับมี เซลลูโลสค้างนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะดึงเอาพลังงานไปใช้เยอะนะครับมันก็เลยทำให้ ต้นทุเรียนนะครับมีโอกาสที่จะป่วยเป็น หรือเป็นที่อยู่ของไฟทอปธอร่าหรือฟิวซาเรียมได้นะครับอันนี้คือต้นเหตุจริงๆนะครับ สิ่งที่เราจะต้องแก้นะครับก็คือ 1 การตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้มันโปร่งนะครับใช้ยานะครับ ลด ปริมาณการใช้สารเคมีนะครับลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วควรที่จะพ่นยาฆ่าหญ้าให้มันโปร่งช่วงฤดูฝนนะครับ มันจะทำให้มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ ชักร่องนะครับเพื่อที่จะทำให้มีการระบายน้ำได้เร็วๆนะครับหลาย หลายปัญหาที่จะช่วยกันแก้ได้นะครับท่านผู้ชมที่จะลดปัญหา อย่ามองปัญหาที่การรักษานะครับ การรักษาคือปลายเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะทำให้เรามีต้นทุนที่แพงแล้วก็แก้ไม่จบสักทีนะครับแล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนจะต้อง เข้าใจนะครับว่า สิ่งที่ เราจัดการบริหารกับความสวยงามกับแนวทางในการที่จะทำให้มันดกเกินนะครับหรือ รอระยะเวลาราคาให้มันดีเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความสูญเสียอีกปริมาณที่สูงนะครับนั่นก็คือเหตุผลในการที่จะ จัดการเรื่องไฟทอปธอร่านะครับไม่ใช่อยู่ที่การรักษานะครับ แปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาประมาณสัก 60-70% นะครับก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับท่านผู้ชมปีนี้ก็ จำเป็นที่จะต้องให้ ลูกนะครับปริมาณที่น้อยลงนะครับแล้วก็เราตัดกิ่งออกไปเยอะนะครับปริมาณการติดของลูกทุเรียนจำเป็นที่จะต้องให้หลายลูกต่อกิ่งนะครับซึ่ง ต่อไปมันจะเกิดปัญหาคือกิ่งที่ เลี้ยงลูกทุเรียนแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหานะครับ นี่คือปัญหาที่มันจะเกิดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็คือรักษาสภาพของ ระบบนิเวศนะครับสิ่ง ระบบนิเวศคือการพึ่งพาอาศัยกันนะครับระหว่างสิ่งมีชีวิตกับ ต้นไม้นะครับ กับป่านะครับเรามองทั้งโครงสร้างนะครับ เวลาที่จะแก้ปัญหาในสวนทุเรียนนะครับเราจะต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้างนะครับแก้ทั้งระบบนะครับอย่าไปแก้ตรงทำแผลนะครับอย่าไปแก้ตรงฝังเข็มนะครับอย่าไปแก้ตรง ใช้ยานะครับมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมองทั้งระบบว่า ระบบเรามันเป็นยังไงนะครับดิน pH เท่าไหร่น้ำเป็นยังไง นะครับลักษณะของความ slope การไหลของน้ำดีไหมนะครับช่วงฤดูฝนนะครับ เราอย่ามาดูตอนฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งมันมองอะไรไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเราต้องดูเรื่อง ทุเรียนตอนฤดูฝนนะครับมันจะเห็นชัดเจนแล้วก็ แนวทางที่จะแก้มันแก้ได้ต้องดูในช่วงหน้าฝนนะครับ การที่เรา สร้างความพร้อมนะครับให้มันมีการดึงแร่ธาตุประโยชน์แร่ธาตุเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยความเหมาะสมก็คือ balance ตัวแร่ธาตุนี่เองนะครับท่านผู้ชม คือสามารถที่จะดึงเอาตัวแร่ธาตุทุกตัวนะครับ 40-50 ตัวขึ้นไปใช้อย่างเกิดประโยชน์นะครับ และพอเหมาะพอควรนะครับมันจะถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับ วิดีโอนี้ มันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนต่างๆนะครับมันอาจจะไม่เหมือนนักวิชาการคนอื่นที่คุยนะครับ แต่เราตามศึกษามีความรู้นะครับ ทั้ง ต่างประเทศนะครับแล้วก็ นัก ชาวสวนจันทบุรีแท้ๆนะครับเราก็เอามาประยุกต์ในการที่จะอธิบายให้กับท่านผู้ชมนะครับมันอาจจะไม่เหมือนรูปแบบของบริษัทนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับใครจะซื้อสวนทุเรียนจะขายสวนทุเรียนก็ติดต่อมาหาผมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ